มณฑลทหารบกที่ 29 ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสำรองไว้เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด Covid-19 เมื่อวันอังคารที่ 12 มกราคม 2564 ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลศูนย์สกลนครชั้น 5 อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินและผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 อนุมัติให้กำลังพลจากกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 จำนวน 30 นาย ร่วมบริจาคโลหิตเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด Covid-19 ในหลายพื้นที่ ทำให้เลือดสำรองในคลังเลือดกลางมีจำนวนน้อย รวมทั้งโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสกลนคร เพื่อให้การสนับสนุนคลังเลือดกลางของโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร นอกจากนั้นผู้ที่สนใจมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตเป็นกุศล สามารถร่วมบริจาคได้ในวันพุธและวันศุกร์ของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 15:30 น.ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน